แก
เออมีอะไร
รู้จักยูทูบเบอร์คนนี้ปะ
รู้จักสิ คนนี้เนี่ยตัวพ่อเลย ทำไมหรอ
ก็แกเห็นข่าวล่าสุดปะ พี่แกกินเด็กอะ
เฮ้ยหนุ่มไปไหนจ๊ะไปกับพี่ไหมจ๊ะหนุ่มหนุ่มไปกับพี่ไหมไปกันไหมไปไหม ไปไหมจ๊ะ
เฮ้ย แกแน่ใจนะว่ารีทวีตเยอะแล้วมันเป็นข่าวจริง ข่าวปลอมในโลกออนไลน์มันเยอะมากเลย แกเช็คที่มาข่าวหรือยัง
ถูกต้องแล้วครับ เพราะในปัจจุบันนี้มีสำนักข่าวหลายสำนักเผยแพร่ข่าวในสื่อหลากหลายช่องทาง รวมไปทั้งสื่อสังคมออนไลน์ด้วยเช่นกัน ซึ่งก็มีทั้งข่าวดี น่าเชื่อถือ และข่าวมั่ว ซั่ว ซั่ว เหลง ไม่น่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นการรับข่าวสารที่ดีควรจะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งมา
แล้วว่าแต่เรื่องข่าว โอ้โห นี่แกรีทวีตเลยเหรอ เร็วจัง แล้วทำไมแกถึงเชื่อว่าทวีตนี้เป็นความจริงล่ะ แล้วแกเห็นทวีตนี้มาจากไหน
คืองี้นะ เมื่อวานอะที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนหน้านี้อะนะ คือเราอะเล่นมือถือตอนรอเพื่อนฉี่อะ อยู่ๆนะ ก็มีบางอย่างโผล่มา
แล้วบิวลงเพื่ออะไรวะ
หลังจากเราอ่านทวิตเสร็จอะนะ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่ายูทูบเบอร์คนนี้จะทำอะไรแบบเนี้ย เราผิดหวังมากๆเลย ก็เลยรีทวีตพร้อมกับแคปชั่นนิดๆหน่อยๆอะ
สรุปคือแกเห็นทวีตนั้นเด้งขึ้นมา กดดูแล้วเชื่อเลยรีทวีต
อืม
โอ้โห นี่แกรีทวีตโดยไม่เช็คความน่าเชื่อถือของข่าวเลยเหรอ แล้วแคปชั่นแบบเนี้ยระวังกฎหมายเล่นงานนะ
ใช่แล้วครับ การรับข่าวสารที่ดี ควรจะตรวจสอบแหล่งที่มาและความน่าเชื่อถือของข่าวสารนั้นๆ รวมถึงการแชร์ข่าวปลอม และการแสดงความคิดเห็นที่กระทบต่อบุคคลที่ 3 ซึ่งเสี่ยงต่อการโดน
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ย พี่ยูทูบเบอร์เขาประกาศในโลกโซเชียลเป็นข่าวปลอม
ฮะ
พี่เขา confirm เลยนะว่าจะฟ้องคนที่สร้างและคนที่แชร์ข่าวอะ
รับข่าวยังไงให้เรื่องเข้าตัวเนี่ย
เฮ้ย ผมก็รีข่าวนั้นแล้วเหมือนกัน
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรดี
แกคือหนึ่งในพวกที่แชร์ข่าวปลอมสินะ
ไม่
ใช่แล้วครับ
รอขอโทษให้เสร็จก่อนได้ไหม
ใช่แล้วค่ะ ในการรับข่าวสารควรที่จะ
เฮ้ย นี่ลูก ไม่ว่าจะรับข่าวอะไรมาต้องกรองก่อนว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าว Fake เฮ้ย นี่มันข่าวปลอมนี่นา
ในการรับข่าวสารควรที่จะมีการตรวจสอบว่าข่าวดังกล่าวนั้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ และเมื่อรู้ว่าเรื่องที่รับมาไม่ใช่เรื่องจริง เราก็ไม่ควรจะนำไปแชร์ต่อกันนะคะ อย่าลืมว่าถ้าเจอข้อมูลข่าวสารอินเทอร์เน็ต
ต้องเช็คให้ชัวร์
ถ้ามั่วอย่าแชร์
ด้วยความปรารถนาดีจาก เอ้า เครดิต มา